สดตรงไปที่ผู้สื่อข่าวพิเศษคนเก่งของเรา คุณปุ๋ยมาทินีเผ่าจำรูญนะครับ สวัสดีครับปุ๋ยครับ
ดีค่ะพี่ยุทธค่ะสวัสดีคุณผู้ฟังค่ะ
สภาพัฒน์เห็นว่ามีตัวเลขเกี่ยวกับหนี้ครัวเรือนล่าสุดประกาศออกมาแล้วด้วยใช่ไหมครับปุ๋ย
ใช่ค่ะวันนี้เป็นการประกาศรายงานภาวะทางสังคมนะคะที่เราสนใจกันกับสำหรับรายงานชิ้นนี้เนี่ยก็จะมี2ส่วนด้วยกันก็คือการว่างงานแล้วก็หนี้ครัวเรือนเดี๋ยวขอเริ่มจากเรื่องของการว่างงานก่อนนะคะพี่ยุทธคะก็ปรากฏว่าภาพรวมทั้งปี58เนี่ยมีอัตราการว่างงานอยู่ที่ประมาณ
ครับ
0.88% ก็ถือว่าไม่เยอะนะคะประมาณ 340,000 คนถ้วนๆนะคะทั้งปีเลย ตรงนี้เนี่ยปรากฏว่าพอนับมาถึงมกรา59เดือนเดียวเนี่ยการว่างงานมันพุ่งขึ้นไปเป็น
ครับ อืม
347,000 คนนะคะก็เป็นตัวเลขที่เขาบอกว่าเด็กจบใหม่เนี่ยว่างงานประมาณ
อืม
130,000 คนนะคะอันนี้ก็เป็นตัวเลขในเรื่องของการว่างงานที่มันเดือนมกราเนี่ยมันเริ่มสูงขึ้นนะคะส่วนอีกตัวหนึ่งที่บอกไปที่เราต้องตามกันก็คือเรื่องของหนี้ครัวเรือนนะคะซึ่งล่าสุดในปี
ครับ
2558 เนี่ยปรากฏว่าหนี้ครัวเรือนเนี่ยนะคะมันขยับเพิ่มขึ้นเป็นอีกประมาณ
ครับ
4.5% ก็เป็นทั้งหมดเนี่ย
อืม
81% ของ GDP นะคะ
อืม
ถือว่าก็เพิ่มขึ้นเนี่ยอัตราที่ชะลอลงละค่ะแต่ว่ามันจะมีตัวเรื่องของการผิดนัดชำระเนี่ยเพิ่มขึ้น
ครับ
อย่างตัวเลขที่เขาให้ความสนใจกันเนี่ยนะคะก็คือเรื่องของยอดคงค้างบัตรเครดิตตั้งแต่3เดือนขึ้นไปเนี่ยปรากฏว่าเพิ่มขึ้นไปประมาณ
ครับ
25.7% ค่ะคุณ
โอ้ ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ต้องจับตาเลยนะครับปุ๋ยครับ
ใช่ค่ะแล้วเขาก็บอกว่าห่วงเรื่องของภัยแล้งเนี่ยเกษตรกรอาจจะทำการเกษตรไม่ได้
ครับ
ก็อาจจะทำให้หนี้ครัวเรือนเนี่ย พุ่งสูงขึ้นได้ด้วยอันนี้ก็เป็นปัจจัยที่ทางสภาพัฒน์กำลังติดตามอย่างใกล้ชิดค่ะพี่ยุทธ
อันนี้ประกาศออกมาล่าสุดเมื่อเช้านี้เองใช่ไหมครับปุ๋ยครับ
ถูกต้องค่ะพี่ยุทธคะ
นะครับขอไปดูเรื่อง PPP ซะหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะเป็นเรื่องของคณะกรรมการนโยบายให้เอกชนร่วมลงทุนนะคะในกิจการของรัฐหรือว่า
ครับ
PPP วันนี้มีการประชุมกันก็ปรากฏว่ามีการเคาะหาให้รฟม.นะคะทำโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะคะช่วงแครายมีนบุรีเนี่ยอันนี้เป็นวงเงินประมาณ 56,000 ล้านบาทแล้วอีกอันนึงก็คือโครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะคะช่วงลาดพร้าวถึงสำโรงก็ประมาณ
ครับ
56,000 กว่าล้านบาทเหมือนกันทั้งสองสายเนี่ยมันเป็นรถไฟฟ้าแบบโมโนเรลนะคะซึ่งก็จะให้รัฐบาลเนี่ยจัดการเรื่องของค่ากรรมสิทธิ์ที่ดินส่วนเอกชนทำอะไรเอกชนก็ไปลงทุนใน
ครับ
เรื่องของโยธาระบบรถไฟฟ้านะคะแล้วก็ขบวนรถรวมทั้งการบริหารจัดการต้นทุนด้วยอันนี้จะมีการร่วมลงทุนกันประมาณ30ปีนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยเขาก็ให้รัฐบาลเนี่ยเพื่อเป็นการจูงใจให้เอกชนเนี่ยสนใจในการร่วมลงทุนกับรัฐบาลก็เลยให้เงินสนับสนุนกับเอกชนไม่เกินมูลค่าของงานโยธาเท่านั้นนะพี่ยุทธ
อืม ครับ ครับคือถ้าเกิดเนี่ยก็ดีสองส่วนแล้วครับหนึ่งก็คือ เป็นการเร่งการลงทุนของภาครัฐนะครับแล้วก็เห็นบอกว่าระเบียบใหม่ก็จะเร็วขึ้นกว่าเดิมด้วยข้อ2 ก็คือดีครับก็เป็นการเพิ่มทางเลือกในการจะมีระบบขนส่งมวลชนเพิ่มมากขึ้นหรือว่าครบวงจรเพิ่มมากขึ้นนะครับเอ๊ะสองโครงการนี้ไม่รู้ต้องรออีกนานไหมครับปุ๋ย
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ก็เดี๋ยวคงจะมีการ คงจะเร็วๆนี้แหละค่ะเพราะว่ารัฐบาลเขาก็เร่งในเรื่องของการลงทุนอยู่นะคะ
ครับ นะนี่ PPP ล่าสุดนะครับเอาครับขยับไปดูเรื่อง
ค่ะ ใช่ค่ะ
4G หน่อยได้ไหมคนยังลุ้นอยู่ว่าตกลงที่ประมูลได้ไปเนี่ยตกลงจะจ่ายเงินเมื่อไหร่นะเห็นว่าอัปเดตล่าสุดมีแล้วใช่ไหมครับปุ๋ยครับ
ได้ ค่ะ ใช่ค่ะจริงๆแล้ววันพรุ่งนี้นะคะเป็นวันกำหนดที่ทาง True ค่ะเขาจะมีการลงนามในสัญญากับ6แบงก์ใหญ่
ครับ
ซึ่ง6แบงก์ใหญ่เนี่ยก็จะมาสนับสนุนหนังสือค้ำประกันในส่วนของที่จะจ่ายใบอนุญาต 4G ให้กับกสทช.เขาจะเซ็นสัญญากันวันพรุ่งนี้6แบงก์ใหญ่สงสัยว่ามีอะไรกันบ้างนะคะก็จะมีแบงก์กรุงเทพ
ครับ
BBL
อืม
KBank ค่ะกสิกร SCB ไทยพาณิชย์นะคะ KTB กรุงไทย
ครับ
KKP หรือว่าเกียรตินาคินแล้วก็มี
อ่า
CICBC ไทย
อ๋อ ICBC ไทยของจีนด้วยนะฮะ
อีกแบงก์หนึ่ง ใช่ค่ะทั้งหมดก็จะเป็น6เจ้านะคะที่จะมาร่วมลงทุนกันซึ่งในส่วนของ คุณถากรตันทสิทธิ์นะคะเลขาธิการกสทช.เนี่ยเขาก็บอกว่าเขาก็เชื่อว่าจะมีการทูเนี่ยนะคะน่าจะมีการนำเงินมาจ่ายเนี่ยนะคะ
อืม
รวมกับเป็นงวดแรกประมาณ 8,000 ล้านบาทนะคะพร้อมกับแบงก์การันตีอีกประมาณ
ครับ
80,000 ล้านบาทเนี่ย จะมีการมาจ่ายในสัปดาห์นี้แหละค่ะหรือว่าประมาณวันที่4มีนาคมหรือว่ายังช้าก็น่าจะ10มีนานี้นะคะก็หลังจากที่เขามีการลงนามเซ็นสัญญากันในวันพรุ่งนี้อย่างที่บอกละค่ะ
อืม ครับ ครับของ True เนี่ยไม่ค่อยเป็นห่วงกันใช่ไหมฮะเพราะว่ามีความชัดเจนถึงแบงค์ที่เตรียมจะออกแบงค์การันตีให้จับไม้จับมือกันถึง6แบงค์ด้วยกันมีทั้งแบงค์จีนมีทั้งแบงค์ไทยด้วยนะครับ
ใช่ ค่ะ ถูกต้องค่ะ
แต่ว่าเขามองเลยไปถึงจัสมินใช่ไหมปุ๋ย
ใช่ค่ะเป็น Just Mobile ใช่ในกลุ่มของ
ยังเงียบอยู่เลยนะ
Jasmine นะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยวันนี้คุณถากรก็พูดเหมือนกันบอกว่า ก็กรณีที่มีเจ้าหน้าที่ของบริษัทเนี่ยนะคะ Just Mobile เนี่ยได้สอบถามมาถึงการจ่ายเงินค่าประมูลบางส่วนก่อน
ครับ
อันนี้คุณถากรบอกว่าต้องไปดูที่ประกาศของกสทช.ว่าแม้จะมีการกำหนดให้เป็นดุลยพินิจของทางกสทช.แต่ว่าต้องนำเข้าไปหารือในที่ประชุมของคณะกรรมการกทค.เพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยกสทช.ก็บอกว่ายอมไม่ได้หรือถ้ายอมได้ก็ต้องคิดดอกเบี้ยส่วนที่เหลือเพราะว่าอาจจะถูกรายที่เหลือเนี่ยประมูลไม่ได้เนี่ยฟ้องร้องเอานะคะ
อืม ครับ นะโอ้โหเลือดแจ๊สเนี่ยถูกจับตามองอย่างใกล้ชิดเหมือนกันนะครับเพราะว่าเห็นบางแบงค์ที่มีข่าวว่าจะออกแบงค์การันตีให้ก็บอกว่าจะออกก็ได้นะแต่ต้องส่งแผนธุรกิจมาให้แบงค์ดูก่อนให้แบงค์มั่นใจก่อนแล้วเดี๋ยวว่ากันใหม่เห็นยังเงียบๆอยู่นะฮะเดี๋ยวติดตามดูกันแล้วกันในสัปดาห์นี้มีไฮไลท์เรื่องไหนที่ต้องตามดูต่ออีกไหมครับปุ๋ยครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะก็คงจะต้องดูตามกันต่อกับเรื่องของนกแอร์นะคะก็น่าจะมีการส่งรายงานผลการสอบสวน
ครับ
ในส่วนของนกแอร์จากกทพเนี่ยนะคะไปเข้าสู่
อืม
กระทรวงคมนาคมและอาจจะมีการรายงานสู่ครม.ด้วยนะคะแล้วก็เรื่องของการจ่ายเงินของทรูอย่างที่บอกนั่นแหละค่ะว่าในวันพรุ่งนี้เซ็นกันแล้วเนี่ยแล้วสัปดาห์นี้เรื่องของการจ่ายเงินจะเป็นไปตามอย่างที่บอกไหมแล้วก็รายที่เหลือด้วยค่ะพี่ยุทธ
ครับ ครับ ดีครับดีครับเหลือครึ่งนาทีสุดท้ายให้ปุ๋ยประกาศท้าได้เลยหลังจากวงสวิงล่าสุดเนี่ยที่เราเห็นปรากฏอยู่ในโซเชียลมีเดียเนี่ยออกมาค่อนข้างสวยเห็นประกาศท้าทั่วไทยเตรียมจะออกรอบแล้วใช่ไหมครับปุ๋ยครับ
<laughs> ไปแอบออกค่ะออกครั้งแรกค่ะพี่ยุทธ
เดี๋ยวความคืบหน้ารายงานด้วยนะครับครั้งต่อไปนะครับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงครับปุ๋ยครับ
ได้ ได้ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะพี่ยุทธค่ะสวัสดีคุณผู้ฟังค่ะ
สวัสดีครับ คุณปุ๋ยมาทินีเผ่าจำรูญผู้สื่อข่าวพิเศษคนเก่งประจำรายการ Money Shot ของเราหลายเรื่องนะครับเรื่องของตัวเลขล่าสุดจากทางสภาพัฒน์นะครับก็น่าเป็นห่วงเรื่องหนี้ภาคครัวเรือนนะครับ เรื่องของโครงการ PPP การที่เอกชนมาลงทุนร่วมกับภาครัฐก็มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นอย่างน้อย2โครงการแล้วก็เรื่อง True นะครับก็คงจะเดินหน้านะครับหาสตุ้งสตางค์มาจ่ายกสทช.ได้ question mark อยู่ก็คือทางด้านของจัสมินนั่นเองนะครับเดี๋ยวตามดูต่อเอาละครับช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินกันต่อครับ รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง รายการ Money Shot สนับสนุนโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืน